รุ่นหนึ่งนะที่เป็นได้รับความนิยมนะครับ ในบ้านเรานะครับ เป็น Honda นะครับ นี่เลย Honda Accord นะครับ G10 ตัวปัจจุบันนะ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน KTPperformance นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในรถ รุ่นหนึ่งนะที่รับความนิยมนะครับ ในบ้านเรานะครับ เป็น Honda นะครับ นี่เลย Honda Accord นะครับ G10 ตัวปัจจุบันนะ สีขาวนะครับคันนี้ก็ รถผมเอง
นี
นะครับ ก็เลย่มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ กับการสไตล์การตกแต่งของผมเองนะครับ ผมก็เน้นเรียบๆนะ ไม่หวือหวามากแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ในชีวิตประจำวัน
อันนี้มันเป็น Accord ตัว 1,500 cc Turbo เนาะ
ใช่ เป็น 1.5 เทอร์โบนะครับAccord รุ่นนี้มี2เครื่องยนต์นะครับ มีไฮบริด เทอร์โบนะครับ เป็น 1.5 เทอร์โบกับเครื่อง 2,000 ไฮบริดนะครับ นี่เรามาดูกัน รถคันนี้ก็ ดูคร่าวๆก่อนเนาะ ก็จะมีเป็นล้อแม็กนะครับชุดเบรกโหลดนะ มีคิ้วนิดหน่อยนะ ผมเน้นเป็นสไตล์เรียบๆดีกว่า
เพราะว่าอันนี้จะเป็น เหมือนเรารับวัฒนธรรมมาจากอเมริกาเนาะ <laughs>
ใช้งานง่ายด้วยนะ เพราะว่าผมเองขับไปไหนมาไหนเยอะ กลัวในเรื่องของเวลาขึ้นเนินขึ้นแรมจะติดนะ ผมก็เลยไม่ได้มีรอบคันอะไรนะ เรามาดูในส่วนของล้อกันแล้วกันนะครับ นี่เลย นี่ เป็นล้อ W Work นะครับ A201 นะครับ ขอบ 20 นี่เลยนะครับ นี่ อันนี้เลย นะครับ สีเป็นสีปัดเงานะครับ BRU นะ ในส่วนของเบรกคันนี้ก็เป็น Brembo 8 pot นะครับ ตัว RS นะครับของตัว Audi นะครับมา
พี่เอาเบรกออดี้มาใส่เลยพี่
ใช่ครับ เป็นตัว RS นะครับ นี่ 8 pot Audi R8
ออดี้ R8 ด้วย
ใช่ ครับผม แล้วก็ตัวจานเป็นขนาด 380 มิลนะ แล้วก็หมุดเป็นหมุด H Bobbin นะครับ ลายจานเป็น Type 3 นะครับ นี่เลย นี่เลย ลองดู
ลงตัวมาก
ใช่ครับ
สำหรับคู่หน้าเนาะ
ใช่
เต็มล้อ เบรกเต็มล้อเลย
เพิ่มเติมนิดนึง ยางเป็นโตโย่นะครับ เป็นตัว Rock Sport นะครับ เป็น 245 35 20
ใส่แล้วทรงจะเป็นแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยนะ ส่วนล้อหลังนะครับ เหมือนกันก็จะเป็นล้อขอบ 20 แต่ส่วนที่เพิ่มเติมมาก็คือ ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมเบรกนะครับ ก็จะเป็นรถรุ่นใหม่ๆเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ ผมก็มีคาลิเปอร์ตัวนี้สีดำตัวเล็กๆทำหน้าที่ในการใช้เบรกมือไฟฟ้านะ คาลิเปอร์หลังเป็น R35 ตัว T Spec ที่เป็นตัวคาร์บอน
พี่กำลังจะบอกว่าพี่เอาเบรก R35 ตัวล่าสุดมาใส่ Accord เลย
ใช่ใช่ใช่นี่4 pot นี่ เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ ตัวสี original มันนะครับ4 pot แล้วก็จาน 370 นะ
อืม
หมุดอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ในส่วนของขอบ 20 แล้วก็มาดูข้างหลัง นี่เลย ก็มีแค่ปลายท่อนิดหน่อยนะ นี่เลย เป็นปลายท่อ ถ้าบ้านเราเรียกอะไรนะ ใบไม้เหรอใบไม้
ใบไม้
ปลายท่อใบไม้นะครับแล้วก็หางหลังตรงนี้นะ
อ๋อ
ผมเป็นคนชอบแบบเรียบๆอ่ะ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นคิ้วแค่นี้ เห็นไหม
เป็นเขาเรียกว่า ducktail เนาะ
ใช่ ให้มันกลมกลืนผมเป็นคนชอบอะไรที่แบบไม่เยอะมากนะเรียบๆเห็นไหมครับ
บางๆ อ๋อ
จะดูไม่ค่อยออก
จะดูแบบว่า กลืนลงไปกับรถเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่อง เดี๋ยวเราไปที่ห้องเครื่องกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ในห้องเครื่องบ้าง ก็นิดหน่อยนะครับ ผมก็มีใส่ค้ำโช้คนะครับ เป็นคาสโก้นะครับ made in Japan นะ แล้วก็กรองนะครับ เป็นกรองเปลือย แต่ว่ามีห้องกั้นเรียบร้อยนะครับ เป็นทาเคดะนะครับของอเมริกานะครับแล้วก็มี
อืม กองเป็นตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่นเลยนี่ เราจะมองเห็นเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ดูไปเห็นไหมมันจะเห็นเป็นกองเปลือยอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แต่กั้นห้องเพื่อให้เสียงเนี่ย เวลาเราขับใช้งานอ่ะ มันจะไม่ดังมากนะครับ ช่วยเก็บเสียงได้ระดับหนึ่ง torque เทิร์กฝุ่นก็จะน้อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคอย MSD นี่ ก็ช่วยในเรื่องของการจุดระเบิดนะครับ นี่ตรงนี้ไหนๆก็มาแล้วได้เห็นพอดีนี่โช้คผมใส่เป็น head drive นะครับนี่หัวโช้คไอโช้คอยู่ข้างในเนาะมันมองยากแล้วก็ตัวนี้นี่อันนี้เลย แผ่นที่ใช้ค้ำตรงหัวโช้คนี่ผมใส่เพิ่มนะ ของโรงงานมาไม่มีนะครับ
อ๋อ
เนี่ย ช่วยในการยึดเกาะตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเป็นของ Honda เลยนะครับ เป็น part accessory ที่เราเบิกได้นี่แหละแต่ว่า เราเทียบรุ่นเอา นะครับ
อ๋อ
แล้วก็คันนี้ remap แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีเพิ่ม boost นิดหน่อยนะครับ แรงม้าอยู่ประมาณ 240 ม้านะครับบน dyno นะครับ
ถือว่า แรงม้าเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นกับข้าวคืออร่อย
ใช่ก็ พอใช้อ่ะเอามาวิ่งบนถนนอะไรอย่างเงี้ยเครื่อง1,500เทอร์โบในยุคนี้คือแบบเกียร์ออโต้ขับง่าย
เออ <chuckles>
สตาร์ทปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่ได้มีอะไร ที่ดูแล้วต่างจาก standard เลย คือผมเน้นว่า
อืม
ทุกคนในบ้านต้องขับได้ด้วยอะไรเงี้ยแฟนผมอะไรก็คือขึ้นรถมาปุ๊บสตาร์ทใช้งานได้เลย
คือไม่ใช่แบบว่าขับพอแตะคันเร่งปุ๊บพุ่งพลาดพูดพลาดไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับ แล้วก็มีอีกอันนึงคิ้วหน้า ผมทำให้ชิ้นนี้เนี่ย ส่วนตรงเนี้ย มันเป็นสีดำทั้งหมด ปกติชิ้นเนี้ย จะเป็นโครเมียม
อ
เนี่ยผมปิดให้ดูมันจะดูเรียบ
ื ม
เห็นไหมเห็นไหมครับ ปกติชิ้นนี้ทั้งหมดเลยตรงเนี้ย ชิ้นนี้ทั้งหมดเนี้ย
อืมเป็นสีดำ
จะเป็น ใช่เป็นสีดำนะครับโทษครับ
อืม
standard จะเป็นสีโครเมียมผมอยากให้มันกลืนกันก็เลยทำเป็นสีดำซะนะครับเนี่ยรถผมก็จะออกมาทรงนี้เรียบๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆได้ว่า อยากได้แนวแบบไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็คือคนที่ใช้ G10 เนี่ยก็คือถ้าอยากแต่งแนวแบบพี่บอลก็ เอารถพี่บอลเป็น reference เลยกันเป็นตัวอย่าง
ใช่ ก็ลองดูนะครับเป็น อีกหนึ่งรูปทรงรูปแบบเนาะแต่ในช่องของผมเองก็ มี Accord ในหลายสไตล์นะครับเดี๋ยวลองเพื่อนๆลองไปติดตามดูนะครับมีที่เป็นล้อรุ่นอื่นใส่ part ใส่อะไรเยอะแยะนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ
เดี๋ยว ขึ้นภาพไปดูแล้วกันว่า
ได้
มีแบบไหนบ้าง
ครับ
นี่
แล้วยังไงก็ฝากร้าน KTP ด้วยนะครับลิงก์ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ
ล้อเบรกครบวงจรนะครับ
ใช่ครับผม
<laughs>
ยังไงก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.